สวัสดีค่ะ คือวันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเชือกให้กับผ้าเปลทหารรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เย็บล็อกเชือกมา นี่ ถ้าเกิดใครที่ได้รับไปแล้วเจอการเย็บล็อกแบบนี้นะคะ คือเย็บเพื่อไม่ให้เชือกมันลื่นไปทางด้านใดด้านหนึ่ง วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนเชือกใหม่ โดยจะเปลี่ยนเป็นเชือกรุ่นหนาที่ทางร้านแถมไปให้ค่ะ รุ่นนี้เลย มาค่ะ มาดูวิธี ขั้นตอนขั้นตอนแรกเลย เราต้องเลาะด้ายตัวนี้ออกเพื่อที่จะเอาเชือกในตัวของผ้าเปลออกมา แล้วก็เปลี่ยนเชือกนี้เข้าไป วิธีการก็คือเราใช้ นี่ค่ะ เข็มกรรไกร อันดับแรกเลย เราก็ ตัดเชือกเพื่อนำร่องคือตัดให้มันขาดเพื่อที่จะเอาเข็มเลาะออกค่ะเลาะเชือกออกอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ หาร่องเลยอาจจะใช้คัตเตอร์ก็ได้ค่ะแล้วแต่สะดวกเลยขอให้ตัดเชือกเพื่อใช้เข็มในการ นี่ค่ะนี่นะคะ ก็จะเลาะ แทงแล้วก็ดึงเลยค่ะ ไปเรื่อยๆ ตามเส้นที่ เย็บล็อกไว้ก็จะง่ายค่ะดึงแบบนี้ไปเรื่อยๆ ที่ใช้เข็มเพราะว่าเข็มเนี่ยมันจะเข้าล็อก ความห่างความถี่ของด้ายพอดีเลย ช่วงเย็บพอดีก็จะสะดวกขึ้นค่ะ ก็ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆค่ะ ดึงเลยค่ะถ้าดึงไม่ได้ก็ค่อยเอากรรไกรมาตัดช่วย เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วเราก็ดึงเชือก ที่อยู่ในผ้าเปลที่ติดมากับผ้าเปลดึงออกเลยค่ะ นี่ตัวเดิมดึงออกมาแล้ว ค่ะต่อไปเราจะสอดเชือกเข้าไปแล้ว ค่ะวิธีการเปลี่ยนเชือกเตรียมเชือกมาแล้วนะคะ เชือกตัวนี้ยาวสามเมตรค่ะ จะมีอยู่สองเส้น วิธีง่ายๆเลยเราเตรียม ลวดอันนี้เราใช้ไม้แขวนนะคะแล้วก็มาดัดให้ตรงจากนั้นก็มาเกาะ ปลายเชือกค่ะเกาะเข้ากับไม้แขวนเลยเพื่อยึด ใช้วิธีนี้เลยค่ะ เราลุนปลายเชือกไม่ให้มัน ให้มันปิด แบบนี้เพื่อเป็นตัวที่ดันนำทางเชือกให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ อาจจะเอาอะไรมามัดไว้กันหลุดได้นะคะ นี้เราจะไม่มัดเราจะลองแย่ดูเลยแบบนี้เลยค่ะทำเชือกทำผ้าเปให้ตรงๆค่ะอย่าให้ขึ้น นี่ค่ะ นี่ค่ะโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ยากเลย ฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้นี่ค่ะแล้วก็ดึงเชือกมาเลย ถอนแขวนออกเลยค่ะหรือลวดก็ได้ค่ะเส้นตรง เรียบร้อย ดึงปลายแบบนี้เลย เรียบร้อยค่ะ ได้เชือกเส้นใหม่แล้วค่ะเพื่อความแข็งแรงเชือกตัวนี้จะหนากว่าเส้นเดิมนะคะ เส้นที่มากับผ้าเปลก็จะบาง นี่ค่ะเปลี่ยนแล้ว เรียบร้อยค่ะลองนำวิธีไปใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ